มีดของรุ้งนะคะ มันจะกรีดได้ทั้งหน้าสูงหน้าต่ำเลยนะคะ เราเราจะหมุนน็อตออกนะคะ เวลาเราจะลงยางหน้าด้านล่างนะคะ มันไม่ได้ติดถาวรนะคะ หมุนเข้าหมุนออกอย่างนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราแกะยางก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเก็บแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นยางก้อนถ้วยนะคะทุกคน เวลาเรามาหยอดน้ำกรดใช่ไหมคะ เราก็จะหยอดน้ำกรดเสร็จเราก็จะเอายางอัดเข้าไปให้เป็นก้อนใหญ่กว่าเดิมนะคะ พอได้เต็มถ้วยทั้งสวนแล้วเราก็จะเก็บขายได้เลยนะคะทุกคน